Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, one, two, three, three, four, four, four.
กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการ TheArmyMan Old School อี พี เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ มันมาไกลแล้ว เราจะมารีวิวเจ้า อะไรวะ เอ่อ Colorful GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ U Top นะครับ ก็คือเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อีกรุ่นหนึ่งที่ราคาค่อนข้างจะประหยัดนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดจอทางของทางค่ายจีนเขานะครับ อย่างเหมือนผลิตอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก Colorful ผลิตอะไรอย่างงี้นะครับ ผมไม่อยากเอ่อรีวิวพวกแบรนด์ตลาดมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าการ์ดพวกนี้มันหารีวิวน้อย แล้วก็บางคนอาจจะยังไม่ไว้ใจนะครับ ก็กล่องผมขอไม่เปิดแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในกล่องมันเป็นมือสองแล้วแหละ นานแล้ว เดี๋ยวผมเก็บลงไปดีกว่า เราจะมาดูตัวการ์ดกันเต็มๆนะครับ ตัวการ์ดมันจะเป็นสามพัดลมนะครับ พัดลมขนาดแปดมิลลิเมตรสามตัวเลยนะครับ แล้วก็มีช่องต่อไฟแบบหก pin สองตัวนะครับ เป็นหก pin สองตัวเท่านั้น ก็ request ไฟไม่ต่างกับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ทั่วไปนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะ เป็นปุ่มเขาเรียกอะไร ปุ่มเทอร์โบ หรือว่าปุ่มกดแล้วให้มันแรงขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี ดี วี ไอ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ DisplayPort อีกสามช่อง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมี heat pipe อยู่แค่สองอัน คล้ายๆ จี วัน Gaming นะครับ แต่ว่า จี วัน Gaming มันจะเป็น heat pipe อารมณ์แบบแทงขึ้นแทงลงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็นฟินแบบนี้ แต่ตัวนี้มันจะเป็นฟินยาวอย่างนี้เลยนะครับ จี วัน จะเป็นฟินอย่างนี้ ฟินแนว แนวนอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวตั้ง เดี๋ยวนะ เออ จี วัน เป็นแนวตั้ง อันนี้เป็นแนวนอนนะฮะ ก็ตัวนี้มันจะเป็นฟินยาวไปเลย แล้วก็มี เอ่อ heat pipe สองตัวนะครับ เพราะว่า ผมว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นตัว จี วัน heat pipe มันจะเป็นแบบแขนบเงี้ย แล้วเม็ด จี พี ยู มันเป็นแนวนอนอย่างนี้ไง มันเลยรับความร้อนได้ไม่ค่อยเต็มนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นแนวนอนอย่างนี้เลย มันจะเป็น U ตัวเล็กอย่างเห็นไหม จะเป็น U ตัวเล็กเข้าไปนะครับ U อย่างนี้ ไม่ใช่ U ดิ เป็น S นะครับ เป็นเป็นรูปตัว S หนึ่งอัน แล้วก็เป็น U อันหนึ่งเขาเรียก U top นะครับ ที่รุ่นนี้มันชื่อ U top เพราะว่าไอ้ตรง heat pipe ตัวเนี้ยมันใหญ่แล้วมันเป็นโค้งเป็นตัว U เลยเรียกเป็น U top นะครับ แล้วก็ข้อดีของ heat sink ที่มันเป็นแนวนอนนี้ก็คือ มันจะค่อนข้างระบายความร้อนดี ดีแบบดีเลยนะ เพราะว่ามัน รับความร้อนได้เต็ม heat sink ทั้งตลอดทั้งแนวเลย แต่ว่าข้อเสียรุ่นนี้ก็คือมันจะ ไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรเทคโนโลยี เอ่อ fan stop นะก็คือมันจะหมุนอยู่ตลอดเวลาฮะพัดลมมันจะหมุนตลอดเวลา แต่ว่าก็เสียงไม่ดังอ่ะ ผมลอง test แล้วเปิดปุ่มเทอร์โบอะไรก็ เสียงปกตินะครับ แต่ว่า boost clock boost clock ออกมานี่มันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมี ตัวปิดไว้ให้ก็คือเป็น ช่อง เอาไว้สำหรับ เอส แอล ไอ นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่ต่อการ์ดจอสองใบก็สามารถ เสียบเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้มันลิงก์กันนั่นเอง แต่ถ้า เอ เอ็ม ดี ก็ cross fire ไปเลยนะครับ ไม่ต้อง เอส แอล ไอ แบบนี้นะ ก็แล้วแต่คนชอบรุ่นค่ายรุ่นไหนก็แล้วแต่จะซื้อนะครับ ซึ่ง backplate ก็จะมีความสวยงามนะ ก็จะมีสีแดง สีดำเป็นตัดมีลวดลายนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีเจาะรูให้ ระบายความร้อนนะ คือมันจะค่อนข้างอบความร้อนนิดนึง แต่ก็ ผมใช้แล้วมันก็ความร้อนไม่เกิน เจ็ดสิบ องศานะ มันก็ประมาณ หกสิบ กว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนซิลิโคนเป็น เอ็ม เอส โฟร์ ด้วยนะครับ แล้วจะมี โลโก้เป็น iGame ตรงนี้นะครับ เล็กๆ แล้วก็ตัวนี้ไม่มี อาร์ จี บี ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะ คือเป็นรุ่น standard ของเขาเลย แต่ก็ overclock มาให้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ เท่าที่ใช้มาก็ประมาณพัน พันเก้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะพันเก้าสองพันเดี๋ยวเราไปดูใน spec sheet อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็การ์ดจอรุ่นนี้ผมสังเกตตอนแกะ พี ซี บี นะครับมันจะมี ช่องพัดลม ช่องเสียบสี่ pin พัดลมหนึ่งตัว แล้วก็ช่อง เอ่อเป็นช่องอ่า แอล อี ดี ตัวหนึ่งผมก็งงมันไม่มี แอล อี ดี แต่มันมีช่อง แอล อี ดี มาให้เสียบทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็การ์ดจอมันจะเป็นออกแนว มาสค์ไรเดอร์ใครดูเคยดูมาสค์ไรเดอร์ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ แต่ก็ การ์ดจอไม่มีอะไรมากครับ มันไม่มีไฟ อาร์ จี บี ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเขามีแค่ลูกเล่นแค่กดปุ่มเทอร์โบแค่นั้นนะฮะ ก็เป็นการ์ดจอรุ่นประหยัดนะฮะในราคามือสอง ตอนนี้ผมเห็น ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย นะ อันนี้ผมซื้อต่อรุ่นพี่มาเป็น ห้าพัน นะฮะ ก็รีวิวไว้เผื่อได้ขาย <laughs> เผื่อได้ขายนะเผื่อได้ขายไปเล่นรุ่นอื่นอีกก็เล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ราคาการ์ดจอประมาณ ห้า หกพัน สามพัน อยู่แค่นี้นะ เพราะว่าผมอยากให้คนที่เป็นวัยรุ่นนะมาดูว่าเออมันก็มีการ์ดจอเล่นเกมราคาถูกอยู่ ไม่ต้องไปจำเป็น G วง จี วัน หาเหวอะไรหรอกแพงนะ ก็อันนี้ก็ เป็นพลาสติก พลาสติกทั้งหมดเลย แต่ว่ามันเป็นพลาสติกที่แข็งนะ แข็งมากเลย แต่ก็ยังไม่เท่าผลิตนะ ประมาณแข็งประมาณ จี วัน อ่ะ ผมบีบๆดูมันก็มียุบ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 นิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส มันเลยแบบให้ตัวนิดนึงเลยยืดยืดหยุ่นหยุ่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นเป็นผลิตมันก็จะเป็นแบบพลาสติกหนาแข็งไปเลย ส่วน backplate ก็จะเห็นว่ามันมีโค้งเก็บเข้าไปเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ ก็เหมือนผลิตเลยทุกอย่าง ก็จีนอ่ะเนาะ จีนก็คงจะก๊อปก๊อปกันมาแหละนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าแล้วแล้วผมไม่รีวิวนะว่าแต่ละเกมมันได้ frame rate เท่าไหร่ ผมรีวิวแค่เอ่อความเย็นมันเท่านั้นนะฮะ ส่วนเฟรมลง frame rate ผมรีวิวไว้แล้วแหละ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ไปค้นๆเอานะ ไม่ได้อยากรีวิวอะไรเยอะแยะพูดมาก
เอาละฮะ ก็เข้ามาดูกันใน spec sheet ตอนนี้ก็ตามจริงไม่ค่อยอยากให้เข้ามาดูหรอกนะ spec sheet เนี่ยมันดูหลายรอบแล้วนะ ผมรีวิว GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปไม่รู้จะกี่รอบแล้ว ก็มาดูชื่อนะ ก็เป็น NVIDIA GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ จี พี ยู name จี พี หนึ่งศูนย์สี่ เทคโนโลยีการผลิต สิบหก นาโนเมตรนะ แต่ว่าอาจจะแพ้ อาร์ เอ็กซ์ นิดนึง อาร์ เอ็กซ์ ยัง อาร์ เอ็กซ์ อยู่ที่ สิบสี่ นาโนเมตรนะ ค่ายแดงเขานำเรื่องเทคโนโลยีไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะ แล้วก็วันที่ผลิตนะครับ เป็นวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันสิบหก นะ ผ่านมา สี่ ปีแล้วกับการ์ดตัวนี้ แล้วก็รองรับ พี ซี ไอ Express สิบหก อ่า รับรองรับ พี ซี ไอ Express อ่า เอ็กซ์ สิบหก นะครับ แต่ว่าเป็น เอ็กซ์ สิบหก เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังขึ้นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ ก็ยังขึ้น สามจุดศูนย์ เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะ CUDA Core นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ unit แล้วก็ Texture Range นะครับ อยู่ที่ สามร้อย เอ้ย สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิกะเทคต่อวินาทีนะ เร็ว เร็วเหมือนกัน แล้วก็ DirectX ที่ support ก็เป็น DirectX สิบสอง นะครับ ก็ โอ้โห DirectX สิบสอง ก็ถ้าเปิดเล่นได้ก็เปิดไปนะ มัน มันช่วยให้การ์ดเย็นแล้วก็ช่วยให้การ์ดนั้นได้เฟรมที่ดีขึ้นนั่นแหละนะ DirectX สิบสอง ดีดี ใครใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็ Memory Type เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า ของทาง Micron เขา แล้วก็ Memory Size เนี่ยมีอยู่ แปด กิกะไบต์นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ตามมาตรฐานนะเนาะ แล้วก็ Bandwidth สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ แล้วก็ Bandwidth เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกจุดสาม กิกะ กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ ก็เป็นมันมันไม่ต้องดูขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> ถ้าใครเล่นเกมจริงๆก็ดูแค่ CUDA Core นะครับ แล้วก็แรมแค่นั้นพอ จี ดี ดี อาร์ อะไรนะ แล้วก็ จี พี ยู clock นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ boost clock อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะ ตอนนี้ผมได้กดปุ่มเทอร์โบไปนะครับ ความร้อนมันอาจจะเยอะกว่า รุ่นอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันมัน overclock ตัวเองไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน คือคือเยอะมากเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน นี่ ผมได้ลองเล่นเกมมันขึ้นอยู่แบบประมาณนั้นเลยนะ ก็ถ้าอยากให้เย็นก็กดปุ่มอ่าไม่ต้องกดปุ่มเทอร์โบนะ ก็คือใช้โหมด แบบปกติทั่วไปเลยนะ มันก็จะเย็นอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นี่แหละ มันก็ไม่เกินนั้นนะ โอเค ผมจะไม่ test เกมนะ เพราะว่า หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ผม test เกมไปไม่รู้กี่รอบ ใครอยากรู้ว่ามันเล่นเกมได้ดีขนาดไหนก็เข้าไปดูในช่องนะครับ มันมีคลิปอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผม test เป็นเบาๆ ปล่อยไว้สัก ห้า นาทีแล้วกันนะครับ ว่าจะดูว่าอุณหภูมิมันขึ้นไปเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ตอนแรกนะ สี่สิบสี่ จะมาดูว่ามันจบอยู่ที่เท่าไหร่ใน ห้า นาที ตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คือมันเยอะ เยอะเหมือนกัน <laughs> คือเยอะอะ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มี fan stop นะครับ แรกๆมันหมุนอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ มันการนี้ไม่มี fan stop ก็พันกว่ารอบเองนะฮะ พันแปดร้อยรอบ เสียงผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ผมขนาดวางเคสไว้ใกล้ๆหูนะ ก็ไม่ได้ยิน โอเค เราจะทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะ ก็มาดูกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทิ้งกันไปโคตรนาน <laughs> โอ้เพลินเหลือเกิน ว่าจะทิ้งห้านาทีมาปามาสิบนาทีแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิตันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะ ก็ถือว่าเย็นนะ เพราะว่าผมเปิดโหมดเทอร์โบด้วย แล้วตอนนี้มันเฮิร์ตมันไปประมาณ พันเก้าร้อย นะครับ คือไปไกลเหลือเกิน ปกติเอ่อ มันจะอยู่ที่ พันหกร้อย นะ ถ้าไม่ใช่โหมด โอ ซี หรืออะไรยังไงนะ แต่นี่มันเด้งมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้มันการ์ดมันรับพลังงานแปดเอ่อหกบวกหก pin นะ มันจะเยอะกว่า แปด pin หนึ่งหัวนะ ก็อาจจะมีความร้อนที่เยอะกว่าปกติ แต่ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียง การ์ดจอเลยนะ มันไม่ดังเลย ผมว่ารู้สึกว่าการ์ดจอมันเงียบดีนะ ถึงจะเป็น พัดลมแปด อ่า พัดลมขนาด แปด มิลนะ ก็ แปดสิบ มิลมันก็ยัง ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ แต่ก็เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ดัง <laughs> ดังอยู่นะ แต่ตอนนี้พัดลมทำงานอยู่แค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็อุณหภูมิอยู่ห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้นะ เย็น แต่ก็ยังไม่สู้ผลิต แต่ก็เย็นนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปแล้วกัน ผมไม่เล่นเกมให้ดูนะ เพราะว่ามัน หลายคลิปแล้วนะครับ ก็ไปดูเอาอันที่รีวิว หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับกับ Colorful GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ ใครพอใจก็ไปซื้อเอานะครับ ก็มันมันก็มีรุ่นอื่นนั่นแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ารุ่นนี้มันจะเย็นกว่า จี วัน Gaming นะฮะ ทำไมผมต้องเทียบกับ จี วัน เพราะว่า หลายคนเล่น Gigabyte Aorus เงี้ยมันเยอะนะครับ แล้วราคามัน ผมคิดว่ามันราคามันค่อนข้างแพงไป เยอะพอสมควรกับประสิทธิภาพที่มันได้นะ เพราะว่า จี วัน รุ่นก่อนหน้านี้มันจะเย็นเย็นมากๆเลย แต่ว่า ในรุ่นซีรีส์พันเนี่ย จี วัน ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันผมว่ามันอมความร้อนไปนิดนึงอ่ะไม่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ ใครชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีลงขายในกลุ่มการ์ดจอมือสองก็ลองไปติดตามกันดู อาจจะนะ แค่อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่ขายมันก็ไม่มีการมารีวิวใช่ไหมล่ะ แต่ก็ มันก็สุดจะรีวิวแล้วแหละ ผมว่าจะไปเปลี่ยน ไปเป็นเกมแล้วนะ เพราะมันไม่มีอะไรจะทำแล้วช่วงนี้ ช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็ให้รักษาตัวกันด้วย ใครชอบก็ไปหาซื้อราคาไม่แพงนะครับ รุ่นนี้ ถ้าไม่ชอบก็เป็นผลิตก็ได้ ใครชอบแบบอันใหญ่ๆ อันนี้มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะ มันก็สามพัดลมปกติอ่ะ แต่ก็เท่ดี ผมว่าก็เท่ดีนะฮะ ไม่มีไฟให้แยงตาน่ารำคาญขนาดนั้นนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย